สบายดีพ่อแม่พี่น้องเป็นสุขสุขคนเดอ้อกินข้าวแลงน้ำบปล่าโปรตายกับครอบครัวเดอ้อพี่น้องเดอ้อวันนี้กัอาหารแซ่บแซบพี่น้อง <c oughs> ไปไปเบิ่งไปซมกันเลยว่ามียังแด่กินแลงวันนี้อาหารเฮาวันนี้กัมีปิ้งปลาเคง็งพี่น้องเอ้ยลาบหนอนเพีกับต้มน้ำซุปนั่นแหละพี่น้องลาบซุปลาบดิบ มามาพี่น้องกินนํากันแยมแรงผักกับมีผักมีมาโทมาแต่งนะพี่น้องกันผักสลัดผักสลัดผักกะทิผักขี้นิดผักกระเดดกระเดาผักกระเดาผักกระเดาซองผักกระเดาพี่น้องมีเนเจ้าแดอกมีเนเจ้า นี่เด้ไปกินตมเกือก็คือเอามันงูกแล้วมันงูกแล้ววะตัดของมีของมั้ยเชออับพี่พงวนไเป็นดีมาวัไนเป็นมานี่หน่อยวะมันไม่มาอ่ะถ้ากันไปดึงสามคนยังหมดตีมันไปดึงขาเนาะขอมันหมอข่วนหมออ chưa thảo đừng, mà thảo đừng nhát quả mặt nèm bắt quả mặt nèm mình quả ừ. mặt mà bắt quả mặt nèm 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 bắt quả mặt nèm

เอาไปซื้อนะทีนทำมันตัวไงก็าไจัซื้อตัวนึงห้าบาทนี่กัดมาพิกปั๊บกระเทียหยาดชุบเิ็นปาลติดมากเงี้ยติดมากใส่หมนก้วยกจมันไม่มดเลยนะเนี่ยมัเย็นเนี่ยช่ช่งนี้มันกำลังมันในปองาป่า

เาผมานัวหนาวเลยนะาดมาจบงาะอาดู่รไปักไมาใบ่ม่เสียงพเาคุณน้องาหมอกันซามานี่ยนี่ไงแล้เอาเ่าน้นแนกับแกงไหมผิดจัง

เขามาจับจันเฉยบ้งนเลือดตอนเลนาับหนั่งน้าตีนัเขขาหัวเห็นเลือดก็ป๊บละเือแกเลอกอยาอเลือดมันก็รักเหมือนเพศแต่มันมีเลือดติด้องจิ๋ววะนองไกล้ๆตไกลมใกล้ๆมันไ มันแม่ก็ป่าเขาเปยนเนื้อน้อยหน่าก็เนี่ยพยายามลองเดี๋ยวปุ๊บก็แม่ก็พยายามปุ๊บแม่เสร็จแล้วเฮ้ยก็เสร็จแล้วเขาไมเร้องเสียงเลย Nam ăn tâm hóa Chú vẫn mọi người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  mọi đây mọi người mọi người mọi mà mọi ăn mọi đi luôn đi đi, người mọi người mọi người mọi mẹ mọi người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 

มันหอาใจ้เลยแม่นล้วก็ิงแก่น่อยมากมันหนาวแล้วก็ขิงแก่แต่ว่าทุกวันยู่ไายนี่จ้ะเล้วหมอเกิดมาหันเล็เดะตัดเป็นเน่าแล่วเริ่มเป็อันอะเฮ็จอันแม่เอากินี่โอ้โหกรหายน้ำเกินอโอ้โหตัวหนึ่งมานมาหลายอ่ะ

ก็เกอได้วก er oh, ็เอาก็จะขอสิ้นพออย่น้อยอะเอาไหมมั้งหายไปเอาแต่ยงันูไม่เสียขอตะตุฮักไส้อ้พี่ข้านวัดยูไปดิอย่างาร เขาจะพูดภาษาในวันหอาลงว <eterm Gore> ันหนาลงมันทอคำนี่หนาลงมันี่ยวไปนกันนั่นนี่เ้อไม่ไู้ไอ้หนน่บไอ้อิ่มเลยเด้อหิวแล้วนี่ลีบดีมาก่าไง ตปนเ้างยางมคือไบยางจูล้วย่างมันจังรอดเลยอดดหย่างไม่ได้นั่งต่อมออนั่งอเวลานอนก็นอนน้ยลมือนอนนั่งเลสบาไงบ่าเอาีบ่าคก็นอนด้ะนไปนอนตื่ด้นะ วันมาหรนดูดกเขัโตเอามจะเชืออนอิ่มพอแล้วกินแล้วตอนนี้กาทุกคนก็ินข้าวอิ่มแล้ว เอาวนอนพี่น้องสำหรับใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮ้ยสามส่วนกับบ่าวผู้แต่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปหน้าพ่อกับบ่าวผู้แต่งของเราสำหรับวันนี้บ่าวผู้แต่ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย